สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับครูอ้อนะคะครูอ้อจะมาสอนปั้นดินน้ำมันนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะจะมีกระดานกระดานรองนะคะแล้วก็อุปกรณ์งานปั้นค่ะแล้วก็ดินน้ำมันนะคะวันนี้ครูจะใช้สี น้ำเงินนะคะกับสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือจะเป็นไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้แหลมนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะขั้นแรกนะคะเราก็จะต้องนวดดินน้ำมันนะคะแบ่งดินน้ำมันออกมาเป็นก้อนนะคะนวดดินน้ำมัน จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล อ่าพอแล้วนะคะอ่าพอเราได้เป็นก้อนลักษณะนี้นะคะเราก็ปั้นเป็นวงกลมค่ะ หลังจากเราปั้นเป็นวงกลมแล้วนะคะเราก็จะคลึงให้เป็นรูปทรงกระบอกค่ะ เราจะแบ่งดินน้ำมันค่ะออกเป็นส่วนๆนะคะส่วนแรกเนี่ยเรากำลังจะเอามาทำหัวนะคะหัวเราก็จะทำเป็นรูปวงกลมค่ะ อ่าได้แล้วนะคะวงกลมอันนี้เป็นชิ้นแรกนะคะชิ้นหัวค่ะ ต่อมานะคะที่เหลือนี่เราจะทำเป็นรูป ทรงกระบอกค่ะ ทรงกระบอกนี่เราจะไว้ทำตัวนะคะ ดินน้ำมันนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะเอ่อเราก็มาทำเป็นทรงกระบอกยาวๆเลยนะคะ การปั้นนะคะคือการเพิ่มและการลดนะคะ เราจะต้องปั้นดินน้ำมันนะคะเป็นส่วน ประกอบต่างๆตามรูปทรงง่ายๆอย่างเช่น วงกลมทรงกระบอก หลังจากที่เราปั้นเป็นวงกลมแล้วเราก็มาทำเป็นทรงกระบอกแล้วก็มาคลึงให้เป็นเส้นยาวๆนะคะเราก็จะมาตัดออกเป็นส่วนๆเท่าๆกันนะคะอ่าส่วน เท่าๆกันค่ะ อ่าอุปกรณ์ถ้านักเรียนไม่มีนักเรียนสามารถที่จะใช้ ไม้บรรทัดได้นะคะ แต่ใช้เสร็จแล้วนักเรียนต้องอย่าลืมล้างนะคะ อ่าอันนี้ก็เราจะได้ขาสี่ขานะคะ หลังจากนั้นก็จะมีหาง อ่า ต่อมานะคะ เราก็จะปั้นหูสองข้างนะคะ จากทรงกระบอกเมื่อกี้ค่ะ เราก็จะตัดออกมา เท่าๆกัน แล้วก็ทำเป็นก้อนกลมๆค่ะ กดนะคะให้แบน ส่วนประกอบนะคะ มีตัว มี หู มีขา มีหางแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีกโดยการใช้สีขาวนะคะ ทำ ลวดลายตรงหูนิดนึง นี่ค่ะ ทำวงกลมแล้วก็กดให้แบนๆนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ทำหูนะคะ ตรงท้องมันอีกนิดนึงนะคะ เราก็ทำเป็น ก้อนกลมๆก่อนค่ะ พอเราได้กลมๆแล้วเราก็กดให้แบนๆนะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นท้อง ค่ะ ที่ขาดไม่ได้อย่างนะคะ ก็คืองวงนะคะ งวงช้าง แล้วก็งาสีขาวค่ะ สองอันนะคะ แล้วแบ่งดินน้ำมันก่อนเป็นสองอันเท่าๆกันนะคะ ปั้นเป็นก้อนวงกลมเหมือนเดิมค่ะ วิธีการปั้นนะคะ เราจะปั้นรูปทรงง่ายๆค่ะ เราก็จะได้งาสองข้างนะคะ ช้างมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ เราครบหรือยังเอ่ย นี่หัวนะคะ งวง หูสองข้างนะคะ ตัว แล้วก็หาง ขาสี่ขาอยู่นี่นะคะ แล้วก็งาสองข้าง นักเรียนว่าครบหรือยังคะ อ่า ครบแล้วนะ ต่อมาเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะใช้ไม้แหลมนะคะ ในการประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ เอาหัวค่ะ ประกอบกับตัวเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ หูนะคะ อ่า อยู่สองข้างค่ะ งวง เราต้องมีการ กดนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นรูปทรงที่ต้องการขานะคะ นี่จะทำช้างนั่ง ช้างยืนได้หมดนะคะ เราก็บีบเข้าไปค่ะ กดเข้าไปนะคะ ตอนนี้ครูสาธิตเป็นช้างนั่งนะคะ แต่ช้างเนี่ยมีหลายอิริยาบถนะคะอ่า ทีนี้ ตกแต่งรายละเอียดค่ะ ช้างจะมีเล็บ อ่าขั้นตอนตกแต่งรายละเอียดนะคะ มีเล็บทั้งขาหน้าและขาหลังนะคะ อาจจะใช้เครื่องมือนะคะในส่วนของที่เราอาจจะไม่ค่อยถนัดนะคะเนี่ยติดเข้าไปลักษณะนี้ กด เข้าไปนะคะ นอกจากนี้นะคะ ไม้ค่ะไม้แหลมเวลาเราจะทำตานะคะ เราจะเจาะไปรูก่อนแล้วเราใส่สีขาวเข้าไปก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าตามก็จะโปนออกมาเยอะ เราก็จะใส่สีดำเข้าไปนะคะ เป็นตาดำตรงนี้นิดหนึ่ง งาค่ะ งานี้เราก็หาไม้ค่ะเจาะเข้าไปก่อน อ่าสองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างานะคะเราเจาะไปสองข้างเลย แล้วเราก็เอางาที่เราปั้นเอาไว้นะคะเสียบเข้าไปค่ะ ค่ะ อ่าตอนนี้เราก็ได้ช้างแล้วนะคะ หนึ่งตัวค่ะ ขั้นแรกเราก็จะมีการนวดดินน้ำมันแล้วก็มีการ ปั้นเป็นส่วน ส่วนก่อนนะคะแล้วก็เราก็จะมาประกอบกัน เสร็จแล้วนะคะช้างของครู เราสามารถทำได้หลายรูปแบบรูปทรงนะคะจะทำช้างนั่งช้างยืนก็ได้ นักเรียนลองทำดูนะคะ นักเรียนคนไหนที่สนใจเกี่ยวกับการปั้นนะคะ ครูอ้อมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับงานปั้นนูนสูงนูนต่ำลอยตัวแล้วก็ทฤษฎีงานปั้น อีกหลายคลิปนะคะก็ติดตามได้ใน YouTube ช่องกนกฉัตร โกมลมณีนะคะ สวัสดีค่ะ